วันนี้ก็จะมาพูดถึงความหมายของ พัน ลบเจ็ด นั่นเองนะครับ ซึ่งหลายๆคนที่ไม่ดูโตเกียวกูลก็อาจจะงงนะครับว่าความหมายนั้นมันคืออะไร ใครที่ยังไม่ดูโมรินั้นเดี๋ยวผมจะให้ดูฉากโมริที่เท่ของคาเนกิก่อนเลยนะครับ แล้วผมก็จะเล่าเหตุผลให้ฟังว่ามันเป็นเพราะอะไร ความหมายมันก็ได้บอกในอนิเมะเอ่อซีซั่นหนึ่งตอนท้ายๆเลยนะครับ ซึ่งมันจะเป็นการที่แบบว่านับเลขนั้นเป็นการเตือนสติให้คนที่โดนทรมานอยู่ครับจะได้มีสติในการโดนทรมานต่อไปเรื่อยๆนั่นเอง
口に出して言うと命令した。初めは意図のわからなかったその指示は、僕ができるだけ正気を保っていられるようにさせていることだと分かった。
จนในที่สุดเขาก็เอามาใช้กับเจสันนั่นเอง แล้วก็ส่วนเสริมนะครับ คาเนกิที่เข้าใน Dead by นั้นจะเป็นเหตุการณ์ที่เอ่อคาเนกิได้ออกจากห้องนี้พอดีนะครับ ก็เลยได้ความโหดร้ายพอดีโดยที่แบบว่าไม่มีตัวนางเอกหรืออะไรเงี้ยคอย support นั่นเอง สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับว่าคาเนกิที่เข้ามานั้นเท่ไหมนะครับสำหรับผมนี่คือแบบว่าโคตรชอบเลยแล้วจนแบบรอเข้าเซิร์ฟหลักแทบจะไม่ไหวแล้ว